หนังสืออริยสัจภาวนา โดยพระจารุวัณโณภิกขุ พระอาจารย์ต้น จัดพิมพ์โดยสถานศึกษาธรรมดอยธรรมนาวา หน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่ออริยสัจสี่ หนึ่ง ทุกข์ เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ คือ ให้รู้ว่าธาตุสี่ ขันธ์ห้า อายตนะหก เป็นตัวทุกข์ สอง สมุทัย เป็นสิ่งที่ควรละ คือให้รู้ว่ากามตัณหา หรือความอยากในสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ภวตัณหา หรือความอยากให้มีให้เป็น และวิภวตัณหา หรือความอยากให้มีให้เป็นยิ่งยิ่งขึ้น เป็นของควรละ สาม นิโรธ เป็นสิ่งที่ควรทำให้ปรากฏขึ้นในใจ คือให้รู้ว่าความดับไปของตัณหาเป็นของควรทำให้แจ้งขึ้นมาในใจ สี่ มรรค เป็นสิ่งที่ต้องอบรมขึ้น เจริญขึ้น คือการภาวนาด้วยการปฏิบัติต่อทุกข์ สมุทัย นิโรธ อย่างถูกต้องตามหลักของมรรคแปดวิธี กำหนดรู้อริยสัจ การกำหนดรู้อริยสัจสี่นี้เป็นปัญหามากสำหรับนักปฏิบัตินักภาวนาว่าจะกำหนดรู้กันอย่างไรถึงจะถูก ถ้าว่ากันตามหลักการแห่งคำสอนทางพระพุทธศาสนาแล้ว พระพุทธเจ้าทรงแสดงสังโยชน์คือ กิเลสเครื่องผูกจิตสัตว์ไว้ในวัฏสงสาร มีสิบประการ บุคคลใดที่ละสังโยชน์ได้ บุคคลนั้นก็จะบรรลุธรรม ตามขั้นจนถึงสิ้นอาสวะกิเลสได้ สังโยชน์สิบ หรือกิเลสเครื่องผูกจิต เบื้องต่ำ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ หรือความเห็นผิดในกาย สอง วิจิกิจฉา หรือความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย สาม สีลัพพตปรามาส หรือการยึดถือผิดในศีลและวัตร สี่ กามราคะ หรือความพอใจในกาม ห้า ปฏิฆะ หรือความขัดเคือง สังโยชน์เบื้องสูง หก รูปราคะ หรือความติดใจในรูปฌาน เจ็ด อรูปราคะ หรือความติดใจในอรูปฌาน แปด มานะ หรือความถือตัวยึดจิต เก้า อุทธัจจะ หรือความฟุ้งซ่าน สิบ อวิชชา หรือความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่